ไม่ใช่แคทนี่ผ่านยากนะฮะ สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านเลยนะฮะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทีมงานเพชรไผ่หลิว มาต่อกันเลยนะครับกับเจ้า Next Generation นะกับงานขุดสระเพิ่มเติมฮะขยายอีกหนึ่งลูกฮะ ข้างกันสระหิน นี่ก็ลงไปได้หน่อยแล้วนะครับ โอ้ ควันขึ้นกันเลยทีเดียว รอบนี้ดีหน่อยให้ไม่ต้องเวียงมากครับดู สระลูกที่แล้วนี่คือเป็นเอาขึ้นคันนะฮะดูว่ามีไตหินอยู่ แต่งยากครับ แต่งยาก รอบนี้ทอยก็ออกแบบได้เต็มที่เลยครับ ติดนะอันนี้เป็นโหมด smart นะครับ ครั้งที่แล้วนี่โหมด power เต็มๆเลยครับผม สรุปแล้วจบงานเสียไป3ซี่นะฟันใหม่ นี่ก็เลยเอาถอดฟันเก่ามาใส่อะฟันที่เรา ถอดโละไว้นะก็ใส่ก่อนนะ ไม่ไหวไม่ไหว มันแข็งเกินนะพอมันงัดผิดเหลี่ยมก็หักเลยมันยาวด้วยฟันเรายาว หินก็แข็ง แบบนี้ที่กันกระจกตะแกรงกันกระจกด้านล่างนี่ได้ใช้งานเลยนะฮะ เพื่อนๆท่านใดสนใจก็ติดต่อไปที่ร้านปอปวีนาได้เลยนะครับ มีรูปแบบตรงรุ่นครับ สวยงามแข็งแรงนะ ที่สำคัญคือตรงรุ่นไม่ต้องไปดัดแปลง อยากได้ของรุ่นไหนก็ สอบถามทางร้านเขาได้เลยนะฮะ โอ้โหดูฮะดูฮะ เริ่ม โอ้โหติดครับติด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  มีแอบชะงักครับ Next Gen พี่ยศสองคันนี้ขอเป็นดินล้วนครับดินล้วน ดินล้วนสองคันเนี้ย เดี๋ยวสองคันนี้เอาไปลงอีกหน้างานนะครับดินล้วนขอเป็นดินล้วนเลยแล้วกัน ดูว่าดินล้วนนี่บางเฉียบ นี่ขนาดขอดินล้วนนะครับเนี่ย นั้นพายุเข้าก็เข้าแค่วันเดียวฮะ ไม่ใช่วันเดียวคืนเดียวเอง ครึ่งคืนด้วยซ้ำไป จากนั้นมาก็โอ้โหแดดล้วนๆครับผม ไม่มีอะไรปนเลย ไม่ใช่แคทนี่ผ่านยากนะฮะ แซะไว้รอครับรอรถบรรทุกเข้ามาเพิ่ม จะได้ไม่เสียเวลาครับ นี่เราไม่ได้ใช้โหมดกำลังสูง ค่อยหาเหลี่ยมแซะแงะไป แล้วก็ใช้โหมดพลังเต็มที่แล้วซัดเต็มเหนียวเนี่ยแคทก็แคทนะครับผม แหลกลานหมดรถไม่เหลือ ค่อยแทะค่อยหาเหลี่ยมไป ดินบางมากครับ ตัดไปทีละครึ่งบุ้งกี ช่วงนี้313ไม่ได้ถ่ายเลยครับผมห่างมาอีกเป็นเดือนแล้วมั้งหรือท่าแล้วครับเนี่ย313นี่ขึ้นเขาขึ้นดอยฮะไปอยู่หน้างานโยธารอ ไปเคลียร์พื้นที่รอนะฮะว่าเราต้องขึ้นงานสต็อกหินแล้ว นะสต็อกหินขยายไหลทางงานโยธาเข้ามาอีกแล้วครับผม ปังๆรัวๆฮะ ก็เดี๋ยวไปรอ clearing ลานรอฮะแล้วก็เดี๋ยวอีกวันสองวันก็รถพ่วงก็จะขึ้นไปสต็อกหินแล้วก็คอย cover กองขึ้นไปฮะ เต็มเปรี้ย โอ้โหถึงกับลั่นนะ ผลีผลามไม่ได้เลยนะครับผม เดี๋ยวข้าวของเสียหาย นี่ขนาดงานเที่ยวนะฮะ8 คิว กว่าจะเต็มแต่ละคัน นี่ขนาด Next Gen ตักนะบุกกี่ใหญ่นะฮะ ถ้าเป็นงานเหมาแบกๆนี่ โอ้โห คันต้องมี5 นาทีดูท่าแล้วฮะ มันต้องค่อยๆเล็มไปครับ มันจะใช้กำลังงัดบึดบึดบึดเลยไม่ได้ครับผม ต้องค่อยๆเล็มค่อยๆแซะแทะไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย เรียบร้อยเต็มแล้วนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะ ขอบคุณท่านที่ตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ช่องทางการติดต่อเพิ่มเติมช่องทาง Facebook เพจทีมงานเพชรไผ่หลิวเข้าไปกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับผมส่วนเพื่อนในอยากของเรานะเรามีเสื้อทีมงานเพชรไผ่หลิวจัดจำหน่ายนะฮะสวยๆเลยนะฮะลองเข้าไปดูแบบกันได้ในเพจนะครับผม ขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับสระที่อื่นนี่ก็คงเสร็จนะครับผม ก็เหลือนี่ก็เหลือตกแต่งขอบด้านบนของสระลูกที่แล้วด้วยฮะ นี่ก็เข้ามุมที่1เรียบร้อยแล้ว เหลือมุมที่2มุมที่3ลูกนี้ไม่มีแบบอะไรมากมายครับตามพื้นที่สี่เหลี่ยม นะก็เหลือแค่ช่วงทางขึ้นเก็บไส้ก็จบแล้วครับ เก็บไส้ขึ้นไปแล้วก็เข้ามุมนี้ประกบมุมแล้วก็เรียบร้อยเป็นอันเสร็จพิธี โอเคครับผมขอบคุณครับ โอ้เข็ดฟัน